จะมาจะพามาดูสาขาเฉยๆนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมีมากมายเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ดูพวกคุณดูได้เลยนะคะ ว่าสินค้าของพวกเรานะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันอันนี้ค่ะอายก็จะมาซื้อตัวนี้นะคะ อันนี้คือไฟโตวีเนาะ ไฟโตวีดีท็อกลำไส้ค่ะ จะมาซื้อดีท็อกลำไส้นะคะ วันนี้ แต่ก็จะมาโฆษณาให้ให้พวกทุกคน แต่จะมาเปิดกล้องให้ทุกคนดูค่ะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย อันนี้จะเป็นกาแฟอาราบิก้านะคะ ที่ไอกินควบคู่กันกับตัวนี้เนาะทำให้หุ่นเรา fit firm กระชับนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบว่าอ่าไม่ต้องการหวานมาก หรือว่าไม่ต้องการหวานเลยนะคะ แนะนำให้เป็นกาแฟตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลยเนาะ และถ้าใครที่อ่าอาบน้ำแปรงฟันแล้วตัวนี้ราคาหลักร้อยนะคะ แต่ทำให้เรามีโอกาสได้เงินคืนกลับมาด้วยนะคะ อันนี้คือราคาหลักร้อยเนาะ เกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวภายในห้องน้ำของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าน้ำยาล้างน้องสาวหรือว่าอ่าโลออนนะคะ หรือว่ายาสีฟันนะคะ เนี่ยค่ะ ยาสีฟันของเราก็จะมีสองสูตรด้วยกันนะคะ สูตรสีฟ้าแล้วก็สูตรสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีแชมพูค่ะ แชมพูสูตรสีหลอดสีทองนะคะ จะเป็นหอมอ่อนๆนะคะ แต่ถ้าเป็นหลอดสีฟ้านะคะ ก็จะเย็นๆนะคะ แล้วก็จะมีครีมนวดด้วยนะคะทุกคน แล้วมาต่อกันกับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำยาซักผ้านะคะอ่าเกี่ยวกับของใช้ในบ้านเรานะคะ ซึ่งเราซักอยู่แล้ว ซักผ้ากันอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่เราซักผ้ายังไงจะให้ได้เงินคืนนะคะ ให้มาซักผ้าที่ Success More นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาออกใหม่นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่อ่าอันนี้จะเป็นน้ำยาซักผ้ารุ่นเก่านะคะ แล้วก็ในน้ำยาปรับผ้านุ่ม และล้างจานค่ะทุกคน ถ้าใครอยากจะล้างจานแล้วได้เงินคืนมาล้างจานที่ Success More นะคะ อ่า แล้วก็จะมีผงซักฟอกด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบน้ำยาเนาะ ใครที่ไม่ชอบอ่าชักแบบน้ำยานะคะ ก็มาซักแบบผงซักฟอกก็ได้นะคะ ผงซักฟอกก็จะมีแบบ โอ้โห เนี่ยคลิกพลัส เอ้ย ไม่ใช่สิ ออกซิคลิกนะคะ ออกซิคลิกของเรานะคะ ก็จะซักผ้าได้แบบละเอียดมากค่ะทุกคน ทำให้ผ้านุ่มชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้อ่าช่วยแบบเสริมใยผ้าด้วยนะคะ ถนอมผ้าให้ผ้าเนี่ยอ่าอยู่ได้ทั้งเจ็ดวันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะนะ และตัวนี้ค่ะสุดท้ายอ่าตัวนี้ยังไม่สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มปุ๋ย เอ้ยไม่ใช่สิปุ๋ย ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็จะมีตั้งแต่อ่าปรับหน้าดินนะคะ แล้วก็อ่ารักษาต้นนะคะ รากใบให้แข็งแรงเนาะ แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะคะ ให้ลูกใหญ่ลูกดกลูกโตเนาะ นี่ค่ะจะมีฝาสีทองนะคะ ลูกดกลูกโตเพิ่มผลผลิตนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นสำหรับใครที่ไม่อยากแก่นะ ไม่อยากแก่จะช่วย ย้อนเซลล์ชรานะคะเซลล์ความแก่ของเราไม่ให้เราแก่นะคะก็จะมี เอส โอ ดี ค่ะ เอส โอ ดี นะคะก็จะเป็นแบบขวดนะคะแล้วก็จะเป็นแบบกล่องเนาะอันนี้กล่องก็จะมีเจ็ดซองนะคะ เฮ้ยสิบห้าซองนะคะสิบห้า สิบห้าซองนะคะสามารถรับประทานได้เลยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับภูมิต้านทานอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ภูมิต้านทานนะคะมีเป็นโรคภูมิแพ้บ่อยนะคะภูมิแพ้อะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้เนาะก็แนะนำค่ะอันนี้น้ำจะเป็นน้ำว่าน น้ำว่านเอสเวล่าพัทนะคะทุกคนน้ำว่านเอสเวล่าพัทเนาะ อ่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกระเพาะลำไส้นะคะเกี่ยวกับจะเป็นโรคกระเพาะเนาะโรคกระเพาะหรือว่าเบาหวานความความดันนะคะให้แนะนำให้กินตัวนี้นะคะก็แนะนำให้กินตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะเบาหวาน อ่าเกี่ยวกับ เบาหวานความดันโรคกระเพาะนะคะแต่จะกินอาหารเสริมตัวไหนก็แล้วแต่นะคะอยากแนะนำให้ทุกคนกินตัวนี้ค่ะอย่าลืมนะคะกินควบคู่กันทั้งหมดทั้งมวลที่อาหารเสริมที่มีใน Success More เลยนะคะให้กินควบคู่กันไปนะคะโอเคนะคะก็มีประมาณนี้เนาะสินค้าของเราทั้งหมดทั้งมวลก็มีเกือบร้อยรายการเลยนะคะอยากให้ทุกคนเปิดใจลองดูค่ะเพราะว่าสินมาซื้อที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็น สินค้าราคาหลักร้อยซื้อแล้วได้เงินคืนนะคะหรือว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพนะคะยังไงเราซื้อกันอยู่แล้วเราไปหาหมอกันอยู่แล้วแต่เราไปหาหมอข้างนอกเราเสียเงินข้างนอกเสียมาเสียไปก็หมดไปนะคะแต่เราไม่ได้อะไรคืนนะคะแต่เรามาซื้อที่ Success More นะคะเนี่ยเชื่อเลยค่ะทุกคนว่าทุกคนซื้อแล้วทุกคนได้เงินคืนอย่างแน่นอนนะคะแต่ถ้าใครเนาะอยากจะรู้รายละเอียดว่าซื้อแล้วได้เงินคืนยังไงนะคะอยากให้ทุกคนมาอ่าทักทักไลน์หรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ และวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะขอคืนขอจบเท่านี้นะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายมามาเจอกับพี่มาริโอของเรานะคะว้าวพี่มาริโอของเราสุดหล่อเลยนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะไปแล้วนะคะ